สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR ของสคอนะครับ เพราะว่าตัวสคอเนี่ยมีอาวุธ burst ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูกันที่รายละเอียดตัวละครก่อนนะครับสำหรับตัวสคอนะครับณตอนนี้นะครับก็มีชุด costume มาขายทั้งหมด 2 ชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ ส่วนชุด costume ชุดที่ 1 ก็จะเป็นชุดงานเลี้ยงเต้นรำนะครับในภาค 8 นะครับ ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นชุดตอนที่ไปบุกหอคอยที่มีเรดาร์นะครับ ชุดนั้นก็จะเป็นชุดตอนทดสอบ SEED นะครับ ก็ถ้าชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นนะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกก็ซื้อทั้ง 2 ชุดไปเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูเกาะฟ้ากันก่อนนะครับสำหรับตัวเกาะฟ้านะครับ ถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ FR กับทำอาวุธ burst เขียวแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกราะฟ้าเนี่ยจะเพิ่ม HP damage ให้กับตัวสคอสูงสุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแค่อาวุธ FR ไม่มีอาวุธ burst เนี่ย ใส่แค่เกราะลูเฟเนียก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับสคอนะฮะ ต่อมาเป็น sphere แนะนำนะครับ ซึ่ง sphere แนะนำของสคอเนี่ยเป็นลูก A หมดเลยทั้งหมด 3 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวสคอเนี่ยเราจะเน้นไปที่ค่า Attack หรือไม่ก็ค่า Max Brave นะครับ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับสำหรับตัวเงื่อนไขของ sphere นะครับ ก็ดูที่ด้านขวาได้เลยนะครับ เงื่อนไขแบบที่1นะครับ ก็เมื่อเราโจมตี monster break หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกแล้วเราได้ค่า Attack ค่า Max Brave นะครับ เงื่อนไขที่ 2 เมื่อเราโจมตีติด Critical Hit นะครับ แล้วเราได้ค่า Attack หรือว่าค่า Max Brave นะครับ เงื่อนไขที่ 3 อันนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับเงื่อนไขที่ 3 คือเมื่อเราโจมตีเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ก็คือ Single Target นะครับสำหรับตัวสคอนะครับจะมี Single Target กับการโจมตีแบบ AOE ก็คือการโจมตีหมู่เนี่ยผสมผสานกันนะครับ ซึ่งตัว skill 1 skill 2 skill EX เนี่ยมันเป็น Single Target นะครับ เพราะฉะนั้น sphere ที่มีเงื่อนไขประเภทนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนที่เป็นตีหมู่เนี่ยจะเป็น skill LD กับ skill FR แล้วก็ skill Burst นะครับ เพราะฉะนั้น Single Target ใช้ได้ ส่วนเงื่อนไขที่ 4 นะครับ ก็เมื่อเลือดเต็มนะครับ ก็ได้ค่า Attack ค่า Max Brave อะไรพวกนี้เนี่ยก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขทั้ง 4 ข้อของสคอนะครับ ต่อมาเรามาดู AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ สำหรับ FR level นะครับ ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ FR ครบ 3 รูแล้ว แล้วก็ทำ burst เขียวแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้อัพไปที่ level 30 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ FR ครบ 3 รูแต่ว่าไม่มีอาวุธ burst เนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะอัพที่เลเวล10 หรือว่าอัพที่ 30 ไปเลยนะครับ ลองชั่งใจดูนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff ก่อนนะครับ สำหรับตัว Special Buff เนี่ยจะมีขั้นทั้งหมด 3 ขั้นนะครับ โดยที่เริ่มเกมมาจะอยู่ที่ขั้น 1 นะครับ ตัวเลขอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เลข 1 โรมันนะครับ แล้วก็การที่เราจะเพิ่มขั้นของ Special Buff เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ให้เรากดสกิล LD 1 ครั้งต่อ 1 ขั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นขั้น 3 ไวๆก็ต้องกดสกิล LD 2 ครั้งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันนะครับ ในส่วนของเพิ่มค่าต่างๆ ให้กับตัวสคอร์นะครับ อันแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ 20% 40% และ 60% นะครับ อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Overflow 10% 20% และ 30% นะครับ อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage 20% นะครับ และอย่างที่ 4 นะครับ เปิดใช้งานการโจมตีซ้ำเมื่อสคอจบ action นะครับสำหรับการโจมตีซ้ำของสคอนะครับ ก็จะทำการตี Brave หมู่นะครับ 4 ฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Special Buff นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู buff burst กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะดูสกิลนะครับสำหรับตัว buff burst นะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ความสามารถนี้เนี่ยสำหรับสคอเท่านั้นนะครับ สำหรับความสามารถเฉพาะสคอเนี่ยอันแรกนะครับจะเพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ 50% อย่างที่ 2 ทำให้ตัวสคอนะครับเกจ EX เต็ม 100% ตลอดเวลาจนกว่า buff burst จะหมดนะครับ ในส่วนที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ ก็จะมีอย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า HP Damage นะครับ 50% สำหรับสกิลที่มี damage ออกข้างนะครับ แล้วก็ ความสามารถต่อมาเนี่ยจะต้องเป็นการเจาะอาวุธ burst 2 รูขึ้นไป หรือว่าทำ burst เขียวนะครับ ถึงจะได้ความสามารถอีก 4 อย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Brave Damage Limit 50% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage 50% และอย่างที่ 4 นะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit อีก 30% นะครับ สำหรับตัว HP Damage Limit เนี่ย เท่ากับว่าสคอจะได้ความสามารถนี้จาก buff burst เนี่ย 80% ให้ตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสกิลกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มจากสกิล1ก่อนนะครับ สำหรับสกิล1นะครับ จะมีการโจมตีแบ่งออกเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดแรกนะครับ จะทำการตี Brave 6 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ชุดที่ 2 จะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 3 ครั้ง รวมแล้วกลายเป็นตีเลือดเป้าหมาย 4 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง 20% ของ HP Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากนั้นตัวสคอจะได้รับ buff S นะครับจำนวน 5 turn นะครับ นี่นะครับการโจมตีซ้ำนะครับของ Special Buff นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Buff S กันก่อนนะครับสำหรับความสามารถของ Buff S นะครับก็อย่างแรกเลยเพิ่มค่า Attack นะครับ 30% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 30% และอย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า Int Brave 50% นะครับ สำหรับสกิล2นะครับจะทำการตี Brave 5 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับ buff M ได้รับ buff เพิ่มค่า Max Brave และเพิ่มค่า Attack นะครับจำนวน 5 turn แล้วก็สกิล2นะครับมีเร่ง turn ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นสกิล EX นะครับสำหรับสกิล EX จะทำการตี Brave 5 hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 20% นะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะได้รับ buff L นะครับจำนวน 8 turn นะครับพร้อมกับเพิ่มระยะเวลา buff บนหัวทั้งหมดนะครับบวกไปอีก 2 turn นะครับ ตอนนี้ก็ buff เป็น 7555 นะครับ นี่นะก็เพิ่มไปนะครับ ต่อมาเรามาดู buff จากสกิล EX กันก่อนนะครับ ก็คือ buff L อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff L นะครับก็ให้ตัวเองเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack 70%อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 50%อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage 30%และอย่างสุดท้ายนะครับมีผลของ Brave Steel นะครับ 30%นะครับ เห็นไหมครับว่า buff Burst เนี่ยพอเรากดสกิล EX ไปแล้วนะครับทำให้ตัวสคอร์เนี่ย สกิล EX สามารถใช้ต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับสกิล 65 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะทำการเติมสกิล 1 และสกิล 2 นะครับอย่างละ 1 ครั้งนะครับแล้วก็เพิ่มค่า Attack นะครับ 40%อย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า Brave Damage Limit 40%นะครับ นี่นะฮะสกิล 1 สกิล 2 โล่งโจ้งนะครับ พอกดไปแล้วสกิล 1 และสกิล 2 ก็มานะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดสกิล 1 และสกิล 2 เลยนะครับ เมื่อเรากดสกิล 65 แล้วเนี่ยสกิลจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ สูงสุดของเกมที่เริ่มต้นก็คือเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นสกิล LD นะครับสำหรับสกิล LD เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 80% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วตัวสคอจะได้รับ buff S นะครับจำนวน 5 turn พร้อมกับได้รับ Special Buff นะครับจำนวน 16 turn แล้วก็เพิ่มขั้นของ Special Buff เนี่ยอีก 1 ขั้นนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะทำการเติมสกิล 1 และสกิล 2 อีกอย่างละ 1 ครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเราสามารถ spam skill 1 skill 2ได้รัวๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นสกิล FR นะครับสำหรับสกิล FR เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 6 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ FR กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ FR Mode ก่อนนะครับสำหรับ FR Mode หรือว่า FR Effect ของ Squall นะครับ มีเงื่อนไขว่าเมื่อเราโจมตี monster break นะครับ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ เราจะได้ 2 ค่าดังนี้นะครับ ค่าที่ 1 เพิ่มค่า HP Damage 50% ค่าที่ 2 นะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit 50% นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับ ก็มี 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 นะครับ เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ จะได้ 30% แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 นะครับ เมื่อเรามี buff ที่มีขั้น หรือว่ามี Special Buff ที่มีขั้นนะครับ แล้วจบ turn เราจะได้ 40% นะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้สูงสุด 75% นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Call Ability กันนะครับ ก็เริ่มกันที่คอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินจะมี Special Effect ทั้งหมด 6 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับคนเรียกเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 20% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave นะครับ อีก 20% นะครับ สำหรับคอทองนะครับ ก็ไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่ออกมาโจมตีแล้วก็กลับไปแค่นั้นเลยนะครับ สำหรับความสามารถของ Call Ability เนี่ยก็มีแค่นี้เลยนะครับ ดูแล้วความสามารถ Call ของสคอเนี่ยคือไม่ค่อยน่าใช้เลยฮะ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสกิลกันก่อนนะครับสำหรับตัวสกิล1เนี่ยก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff S นะครับที่มีจำนวน5 turn นะครับส่วนสกิล EX นะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff L นะครับที่มีจำนวน8 turn แล้วก็มีขั้น อยู่ที่ขั้น3นะครับอันแรกอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวสกิล1สกิล2เนี่ยก็เอาไว้เร่งเกจ EX นะครับเวลาเรา จะต้องการกดสกิล EX ไวๆนะครับเพราะว่าสกิล EX ของสคอเนี่ยมัน recharge ไวนะครับ แล้วก็ตัวสกิล65นะครับถ้าอยากใช้งานแบบคุ้มๆก็ต้องกดสกิล1กับสกิล2ทิ้งไว้ก่อนอย่างละ1ครั้งนะครับแล้วค่อยกดนะครับ ส่วนสกิล LD นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเริ่มเกมนะครับ ผมก็จะกดสกิล LD 2 ครั้งก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้ Special Buff เนี่ยเป็นขั้น3นะครับ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการงกสกิลอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับเราสามารถสแปมสกิลได้เลยนะครับยังไงสกิลก็ไม่มีวันหมดอยู่แล้วนะครับส่วนตัวข้างๆอีก2ตัวนะครับที่ผมเคยพูดไปในคลิปวิเคราะห์ตู้นะครับว่าการจัดทีมมาช่วยสคอเนี่ยก็คือหาตัวที่ buff เพิ่มความสามารถให้กับสคอ2ตัวนะครับ ผมก็เลือกเป็นน้องรีนัว แฟนของสคอนั่นเองนะครับ1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้องอิโรหะนะครับจริงๆแล้วใช้ตัวไหนก็ได้นะครับที่มีการ buff ค่าต่างๆให้ทีมนะครับเพราะว่าตัวสคอเนี่ย การที่ ไม่ใช่การที่เสียต้องบอกว่า buff ต่างๆของสคอเนี่ยมันให้ตัวเองนะครับมีแค่ buff burst อย่างเดียวที่ให้กับปาร์ตี้นะครับแล้วก็ buff burst นั้นเนี่ยจะต้องเป็น buff burst ที่ ทำ เจาะอาวุธ burst 2รูหรือ burst เขียวนะครับเพราะฉะนั้นอีก2ตัวที่มาเสริมให้สคอเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับทำให้ตัวสคอเนี่ยสามารถตีติด cap damage ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวสคอนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น damage กายภาพนะครับแต่ว่า brave damage ของตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้สูงเหมือนตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมีคนมาเสริมให้เพื่อเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบๆกดนะฮะ สำหรับ รายละเอียดต่างๆเบื้องต้นที่ควรรู้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูสคอร์ตอนที่เราจะเปิด burst ใหญ่นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยตัว Special Buff เนี่ยเป็นขั้น3แล้วนะครับแล้วก็เรา ปั่นเปอร์เซ็นต์ FR จนอะไรเป็นที่เรียบร้อย setting อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้สคอร์เนี่ยมี buff burst ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเปิด burst ใหญ่นะครับ พอสคอมี burst ใหญ่เรียบร้อยนะครับแล้วเรา setting อะไรต่างๆลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้สคอเนี่ยเปิด burst ใหญ่ได้เลยนะครับ สำหรับการกด skill ใน burst ใหญ่นะครับ4 turn แรกนะครับให้เรากด skill EX รัวๆเลยนะครับ4ครั้งนะครับแล้วก็ turn ที่5เนี่ยก็จะเป็น skill LD turn สุดท้ายก็จะเป็น skill FR นะครับ แล้วก็ spam skill EX ไปนะครับ4ครั้งนะฮะรัวๆเลยนะครับ การที่สคอเนี่ยได้ rework มาใหม่นะครับแล้วก็ rework buff burst เนี่ยก็ทำให้เราต้องเล่นเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นแบบอื่นได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของ เพื่อนๆท่านนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก1 turn แล้วครับที่เราจะต้องกด skill EX นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill LD นะครับ turn ที่5นะครับ สำหรับ skill LD เนี่ยที่ผมให้กดเพราะว่ามันตีเลือด6ครั้งนะครับแต่ว่า skill EX เนี่ยตีเลือด4ครั้งนะครับแล้วก็ turn ที่6นะครับก็ skill FR นะครับ สำหรับวิธีการเล่นสคอร์ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วน ตัว FR ของสคอร์นะครับมันค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า เงื่อนไขที่2เนี่ยที่ได้ 40% นะครับเราจะต้องหาคนที่มี buff หรือว่า Special Buff นะครับที่มีขั้นแบบนี้นะครับ มันถึงจะได้เงื่อนไขครบนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่1เนี่ยจะต้องเป็นโจมตีกายภาพอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราจะเล่น FR ของสคอร์จริงๆเนี่ยอีก2ตัวตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวตีกายภาพแล้วก็มี buff หรือ Special Buff ที่เป็นขั้น มานะฮะไม่งั้นเวลาเรากด skill FR Echo แล้วเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เปอร์เซ็นต์ HP bonus เนี่ยมันจะได้น้อยมากเลยนะครับจากที่ผมไป test มาเมื่อวานนะครับคือน้อยจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นจริงๆนะครับผมก็คงแนะนำให้ไปเปิด FR คนอื่นแล้วก็เอา FR ของสคอร์เนี่ย มากด FR Echo หรือถ้าเกิดเราอยากจะเปิด FR ของสคอร์จริงๆนะครับ ก็เล่นได้นะครับไม่ถือว่าผิดนะครับ ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวว่าผิดไม่ผิดนะฮะต้องบอกว่ามันเล่นได้นะครับเพียงแต่แค่ว่า เปอร์เซ็นต์ของ FR ก่อนที่สคอร์จะเปิด burst เนี่ยมันจะน้อยกว่า ตัวอื่นๆที่เราไป combo ด้วยนะครับเดี๋ยวด่านน้องม็อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาสคอร์มาเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวจะพยายามเปิด FR ของสคอร์แล้วก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับรายละเอียดของ Squall ก็น่าจะมีเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว FR Squall ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ